Good morning student. How are you? สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนวิชาสังคมศึกษา ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ของเรานะคะ ข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อที่ 2 นะคะ เรื่องประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนค่ะยังจำกันได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารหมายถึงอะไรจำได้ไหมเอ่ย ข้อมูลข่าวสารหมายถึง สิ่งที่สื่อความหมายให้เรารู้ถึงเรื่องราว ข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคลก็ได้ สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นะคะ โดยจะจัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสาร หนังสือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดการบันทึกหรือการบันทึกเสียงโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ นี่ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยถ้ายังจำไม่ได้กลับไปทบทวนบทเรียนในสัปดาห์ก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ หัวข้อที่ 2 เรื่องประโยชน์ของการติดตามข่าวสารข้อมูลนะคะ การติดตามข้อมูลข่าวสารจะก่อให้เกิดประโยชน์ หรือผลตามมาจากการที่เรารู้จักติดตามข้อมูลข่าวสารดังต่อไปนี้ค่ะ 2.1 นะคะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้านะคะ เช่น การฟังข่าวพยากรณ์อากาศต่างๆ จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุนะคะ จะทำให้เราทราบถึงสภาพอากาศว่าเป็นอย่างไร เพื่อจะได้เตรียมตัวป้องกันได้ โดยเฉพาะในกรณีที่อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรง เช่น ฝนตกหนัก น้ำท่วมนะคะ เป็นต้นค่ะ 2.2 นะคะ เพื่อพัฒนาความรู้ที่เรามีอยู่แล้วหรือความสามารถที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ให้ต่อเนื่อง ให้เราทุกคนสามารถใช้ข้อมูลที่จะได้รับมาจากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ อินเทอร์เน็ตเราจะนำมารวบรวมพัฒนาความรู้ของเราต่อยอดให้เราสามารถมีความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การฟังรายงานข่าวจากทรัพยากรอากาศ อาจจะช่วยให้นักเรียนสามารถเตรียมความพร้อม รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนอง นักเรียนก็อาจจะเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนไปได้นะคะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ของการฟังข่าวนะคะ จากทรัพยากรอากาศค่ะ 2.3 นะคะ เพื่อการดำรงชีวิตการติดตามข้อมูลข่าวสาร จะทำให้บุคคลนั้นเตรียมตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ประจำวันได้ถ้าวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันนะคะ จะทำให้บุคคลนั้นได้เตรียมตัวรับมือกับค่าใช้จ่ายต่างๆ อาจจะมีราคาที่แพงเพิ่มมากขึ้นนะคะ 2.4 ค่ะ เพื่อการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่การคิดค้นนวัตกรรมนะคะ หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ จะเป็นผลมาจากการใช้ข้อมูลข่าวสารที่อาจจะต่อเนื่องกันมาจากอดีต เช่นนะคะ การประดิษฐ์รถยนต์ประหยัดพลังงาน เกิดขึ้นจากการติดตามข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ราคาน้ำมัน และปริมาณน้ำมันที่คาดว่าจะเหลืออยู่ในโลกนี้ค่ะ หัวข้อสุดท้ายของเรานะคะ 2.5 ค่ะ เพื่อการวางแผนพัฒนานะคะ เช่นจำนวนประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป จะเป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนด้านสาธารณูปโภคนะคะ เช่น ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ เป็นต้นนะคะ สรุปเนื้อหาของเรานะคะ ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสาร การที่นักเรียนติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน และติดตามข่าวอย่างสม่ำเสมอ โดยจะใช้แหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะคะ เพื่อมาเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะนะคะ เพราะผู้ที่มีขอบเขตความรู้อย่างกว้างขวางนั้น ย่อมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ และความเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google Form นะคะ Happy learning everyone. Thank you student. Goodbye.